สวัสดีค่ะ อยู่กับแอดมินปัดนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินนะคะก็จะมาแนะนำ Fortuner ให้นะคะแอดมินว่าคงไม่ได้อะแอดมินไม่สามารถเป็นคนเรียบร้อยได้เลยอะค่ะวันนี้นะคะ ก็มาตามคำเรียกร้องของคุณลูกค้านะคะ ที่ถามว่าที่ร้านของเรานะคะมี Fortuner ไหมนะคะ เรามี Fortuner ให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบ ค่ะ จะเป็นโตโย <laughs> เป็น TOYOTA Fortuner นะคะ เรามาเริ่มกันที่กระจังหน้าของเขานะคะ กระจังหน้านะคะจะมีสีดำตัดกับสีขาวของตัวรถนะคะ สัญลักษณ์โตโยต้าจะเป็นแบบนี้ตัวนี้นะคะ มันจะเหมือนจมไว้น่าจะเคลือบอะคริลิกเหรอแอดมินก็เดาอีก ไว้นะคะ ก็คือสัญลักษณ์จะไม่เป็นนูนๆออกมาแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีกล้องมองหน้าให้ด้วยนะคะ แทบจะรอบคันเลยค่ะ มีมองหน้ามองข้างมองหลังนะคะ อ่าตามแอดมินมาเลยจ้า ค่ะตัวนี้นะคะก็จะมีกล้องมองข้างให้ตรงนี้ด้วยอ่ะแล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีดำตัดสีขาวตัวกระประตูตัวกระจับประตู <laughs> ตัวประตูนะคะ ก็จะมีสีเงินอยู่ตรงนี้อ่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะคะ ก่อนเข้าข้างในนะคะ ตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์ให้นะคะ ถ้าสมมุติเรามีกุญแจอยู่ใกล้ก็สามารถปลดล็อกได้เลยค่ะ อ่ะทำไมมันล็อกอะ <laughs> แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวแอดมินไปเอากุญแจแป๊บเดียว มาแล้วค่ะทุกคนกุญแจค่ะ อ่ะตัวกุญแจนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะ เราก็กดปลดล็อกนี่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ อ่า ค่ะ เราจะเริ่มตัว จากประตูนะคะ ประตูนะคะจะมาเป็นแบบหนังหุ้มนะคะ ก็จะมีสีดำตัดสีขาวค่ะ แล้วก็มีสีเงินเป็นกรอบให้นะคะ แล้วก็จะมีลำโพงมีไฟให้อยู่ตรงประตูนะคะ มีช่องสำหรับใส่ของด้วย
ใช้อีกปะเนี่ย
อ่า เราก็มาเปิดดูช่องเก็บของของเขาบ้างนะคะเร็ว ค่ะ อันนี้คือช่องเก็บของนะคะ มีช่องเก็บของให้สองช่องนะคะ อ่าก็จุของได้เยอะเลยค่ะ ตรงคอนโซลหน้านะคะ คอนโซลหน้า คอนโซลหน้าจะมีลำโพงอยู่ตรงนี้ให้ด้วยค่ะ อ่าคอนโซลก็คือกว้างมากนะคะ จะมีไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บตรงนี้ด้วยค่ะทุกคน มันคือไฟอะไรกันนะ แอดมินก็ไม่รู้เหมือนกัน ตัวนี้นะคะก็ตัวนี้นะคะมาในตัวไมค์ที่น้อยมากนะคะ แล้วก็ ไมค์จะอยู่ที่หนึ่งหมื่น หกพันหกร้อยสามสิบแปดนะคะทุกคน อ่า ตัวนี้นะคะก็จะเป็นระบบไฟของเขานะคะ อันนี้จะเป็นตัวหน้าปัดนะคะ อันนี้กรุณาเหยียบเบรกพร้อมกดสวิตช์นะคะ อันนี้ก็คือสำหรับกรณีที่เราจะสตาร์ทนะ โอเค ตัวนี้นะคะก็จะมีฟังก์ชันตรงพวงมาลัยให้นะคะ เราสามารถกดได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียง เพิ่มเสียง กดเสียง ก็คือสามารถกดได้นะคะ เวลาเราขับรถเนี่ย เราฟังเพลงอยู่แล้วแบบ เสียงดังจังเลย แล้วก็ลดเสียงอย่างนี้ค่ะ แล้วแบบนี้ตรงนี้ อ่า ฟังก์ชันของเขานะคะ มาให้ครบค่ะ อันนี้จะเป็นปุ่ม speaker phone นะคะ เวลาเราจะสั่งการ เราสามารถสั่งการผ่านเสียง ด้วยการกดปุ่มตรงนี้ได้นะคะ เราสามารถปิดเสียงเปิดเสียงจากตรงนี้ได้ด้วยนะคะ หรือกรณี ตรงนี้อ่ะ เรา อ่า ค่ะ กรณีมีคนโทรหาเราแล้วเราอยากรับสายแล้วก็กดตรงนี้ค่ะ วางสายกดตรงนี้นะคะ อ่า ประมาณนี้เนาะ แล้วตัวนี้นะคะจะมีระบบควบคุมความเร็วให้ หรือว่าระบบช่วยขับนั่นเองนะคะ ถ้าเรียกง่ายๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวกที่ปัดน้ำฝนกับที่เปิดไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟสูงนะคะ เรามาดูหน้าจอกันบ้างค่ะ หน้าจอมีอะไรให้เล่นบ้างนะคะ อ่า มีเพลงให้ค่ะ เวลาเราสั่งการก็กดปุ่มโฮมตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเชื่อมต่อบลูทูธให้ด้วยนะ หรือกรณีที่เราไม่ได้มีตัวที่ว่าเป็นปล่อยบลูทูธนะคะ เราสามารถเสียบพวกแฟลชไดรฟ์หรือ ยู เอส บี จากตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่า ส่วนระบบแอร์นะคะ ระบบแอร์ก็จะมาเป็นแบบยาวอย่างนี้นะคะ เป็นออโต้ด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ อ่า แอร์เย็นไหมทุกคน เมื่อกี้แอดมินลืมเปิดแอร์เหรอเนี่ย <laughs> ทุกคน ค่ะ เราสามารถเร่งได้นะคะ แล้วก็สามารถปรับได้ว่าเราอยากให้แอร์นะคะ อยู่ตรงไหน สมมติเราอยากให้เข้าทั้งเท้าแล้วก็หน้านะคะ อ่า แต่ก็รู้สึกเย็นเท้าไหมคะ อ่า แต่ก็
เขาอยู่ข้างนอก
<laughs> โอเคค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเอาไว้สำหรับลงทางลาดชันนะคะ อืม ตรงนี้เนาะ แต่ว่าไม่ได้ลง อ่ะ กดทำไม <laughs> ประมาณนี้ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นความเร็วความแรงนะคะ จากตัวนี้นะคะ ที่เราจะไว้สัมผัสกัน ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มควบคุมใบพัด เอาอากาศภายนอกภายในก็สามารถเลือกได้เหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นช่องเก็บของนะคะ โดยการวางแก้วน้ำได้นะคะ สำหรับสายคนที่ชอบดื่มกาแฟ หรือสายคาเฟ่ค่ะ อ่า ระบบเกียร์นะคะ เรามาที่ระบบเกียร์กันบ้างนะคะ ตัวเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ อ่า อยู่ตรงนี้นะคะ เวลาเข้าเกียร์ก็เข้าตามปกติของตัวของเขาเลยนะคะ แล้วเบรกมือนะคะ เบรกมือจะยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ อ่า อันนี้แอดมินจะไม่ปลดเบรกมือนะคะทุกคน
อืม
อ่า มาดูช่องใส่ของกันบ้างดีกว่านะคะ ค่ะ ช่องใส่ของตรงนี้นะคะ ก็กว้างค่ะ สามารถเก็บพวก power bank พวกของเครื่องสำอางได้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนนั่งกันบ้างนะคะ ว่ามีลูกเล่นอะไรบ้างนะคะ ค่ะ มาดูฝั่งคนนั่งกันนะคะ ฝั่งคนนั่งมีอะไรนะคะ ก็มีเบาะ <laughs> ค่ะเรามาดูเบาะนะคะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นสีเทานะคะ ไม่ได้ดำมากนะคะ แล้วก็มีสีขาวตัดแซม อันนี้จะเป็นที่พักแขนนะคะ ตรงนี้คืออะไร อู้ อันนี้นะคะ เป็นที่ใส่แก้วน้ำอารมณ์แบบอืมนั่งถือแก้วน้ำประมาณนี้นะคะ ทุกคนมันหรูมาก สำหรับแอดมินนะแอดมินว่ามันหรูมากเลยค่ะ อ่า ติงตรงนี้นะคะจะมี belt ให้นะคะ สงสัยไหมคะว่า belt ตรงนี้เอาไว้ทำอะไรนะคะ ตรงนี้นะคะมันสามารถยึดคาร์ซีทได้ค่ะ เราดูจากสมอบกตรงนี้นะคะ อันนี้จะเอาไว้ให้เรายึดคาร์ซีทนะคะ พอเวลาเรานั่งเนี่ยก็มีคาร์ซีทอยู่ตรงกลางเนาะ อืม แล้วก็มีไฟปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะสามารถควบคุมแอร์จากข้างหลังได้เลยนะว่าอยากให้แอร์เย็นแค่ไหนนะคะอ่ะ เดี๋ยวมีลองปรับให้ โอเค จะมีช่องระบายแอร์อยู่ตรงนี้นะคะ ส่วน <coughs> ข้อดีของเจ้าตัวนี้นะคะ อันนี้มันจะมีสายชาร์จมาให้นะคะ ส่วนใหญ่รถทุกคันจะมีอยู่แล้วก็คือสามารถเชื่อมสายชาร์จได้ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าเจ้าคันนี้นะคะ มีปุ่มสำหรับเชื่อมไฟร้อยโวลต์ขึ้นค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีปุ่มนะคะที่เอาไว้เชื่อมไฟนะคะร้อยโวลต์เลยนะคะ ก็คือสามารถชาร์จพวกโน้ตบุ๊กได้ด้วยนะคะ อ่า เป็นอารมณ์คล้ายๆระบบไฟบ้านนั่นเองค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวของมันนะคะ สามารถเชื่อมต่อพวกชาร์จโน้ตบุ๊กเชื่อมแบบพวกปลั๊กพ่วงได้นะคะ เหมาะกับการเอาไปตั้งแคมป์สำหรับสายตั้งแคมป์ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันบ้างนะคะ ข้างหลังก็คือโซนข้างหลังเลย <coughs> ค่ะ อัน อันนี้นะคะ เราก็มาดูไฟหลัง ไฟหลัง อ่า ของเขาก่อนนะคะ จะมาเป็นทรงยาวๆนะคะ ตรงนี้เนาะ จะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้จะมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะ อ่า ทุกคนค่ะ แล้วก็ดูไฟหลัง ดูรูปลักษณ์ภายหลังของเขาเสร็จแล้วนะคะ อันนี้จะมีติดสปอยเลอร์ให้ด้วยนะคะ เรามาดูการเปิดอัตโนมัติของเขานะคะ แล้วก็ดูความกว้างของตัวภายในกันบ้างนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นก็เปิดเลย รอค่ะ เหมือนมีเวทมนต์ค่ะทุกคน อ่า ข้างหลังนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่เก็บของได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเบาะเสริมให้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะ ที่เขาเอาไว้เสริมนะคะ ก็เวลาเราจะใช้เราก็ปลดตัวล็อกตรงนี้นะคะ แล้วก็ออกมากางได้เลยนะ ก็ลองสาธิตดูนะคะ เวลาเราจะตั้งก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน อ่า มันจะมีตัวล็อกให้อยู่แล้วนะคะ เวลาเราจะใช้แล้วก็ดึงเบาะตรงนี้ขึ้นมาค่ะ อ่า มันจะนั่งได้อีกนะคะ ก็คือจากรถของเดิมนะคะ มันจะเป็นสี่ที่นั่งเนาะ ถ้ารวมตัวนี้ด้วยก็จะเป็นหกที่นั่งนะคะ แต่ถ้าคนที่นั่งจริงๆ อามินว่ามันนั่งได้ประมาณ ห้า หก เจ็ด คนเลยนะ คนตัวใหญ่ๆก็ได้ประมาณ หก คน คนตัวเล็กก็ได้ประมาณ เจ็ดแปด คนขึ้นไป อันนี้ก็คือสามารถนั่งได้เลยนะคะ แล้วเวลาเราจะพับเก็บก็คือพับแบบเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือพับแล้วก็ยกขึ้นมา อันนี้ก็สามารถเก็บได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็น ข้างนอกข้างในของเจ้าตัว Fortuner คันนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ มีลำโพงให้ตรงนี้ด้วยอ่ะ มันจะมีลำโพงให้นะคะสำหรับใครที่นั่งอยู่ข้างหลัง กลัวว่าแอร์จะไม่ถึงเสียงเพลงจะไม่ถึงนะคะ ตรงนี้จะมีระบบแอร์ให้สองที่นะ โอเคค่ะ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปิดนะคะ มันมีการปิดหลายรูปแบบเลยนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเตะเซ็นเซอร์ หรือว่าเตะเปิดเตะปิดอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือทำได้นะคะ การที่เราจะเปิดก็คือประตูต้องล็อกอยู่นะ โอเค กดปิดค่ะทุกคน นุ่มนิ่มมากค่ะทุกคน และที่สำคัญนะคะ เขามาพร้อมระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัย ถ้าสมมติเวลาที่เราปิดเนี่ย ตัวเราอ่ะอาจจะยังไม่ได้ออกห่างจากตัวประตูนะคะ ประตูอาจจะหนีบเวลามีเด็กเล็กอะไรเงี้ยค่ะ ถ้ามันมีการที่มีวัตถุหรือบังเซ็นเซอร์อยู่นะคะ เซ็นเซอร์จะตีกลับไม่ปิดทันทีนะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ ออกรถวันนี้นะคะ ขับฟรี เก้าสิบ วันฟรีดอกเบี้ยอีก หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็ลูกค้าเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ รถสวย รถดีคุ้มค่าคุ้มราคามาที่ประเสริฐผลสกลนครนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยากดูรุ่นรถ อยากดูว่ารถที่สำนักงานของเราหรือว่าที่สาขาเรามีแบบไหนบ้างก็สามารถ inbox มาได้เลยนะคะ วันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน